ปูไข่หลนพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เนื้อปูนี่ก็จะเป็นเนื้อปูนึ่งแล้วนะครับไข่ก็นึ่งแล้วเหมือนกันนะครับก็แกะแบบนี้นะครับแกะแบบ อย่างเงี้ยแหละเละๆ กะทินะครับหัวกะทิใส่กระทะเลย ตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว กะทิเดือดดีแล้วนะครับก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะครับมีพริกชี้ฟ้าแดงกับเขียวนะครับใส่เลย ตะไคร้นะครับตะไคร้ซอย หอมแดงซอย ใบมะกรูดซอย เราเป็นคนถนัดเรื่องการซอยนะครับก็ ไม่ใช่ปัญหา พริกเหลือใส่ไป ผักสมุนไพรของเราสุกดีแล้วก็จะใส่น้ำปลานะครับเป็นการปรุงรส น้ำปลาต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ เพิ่มความเปรี้ยวด้วย น้ำมะขามเปียกนะครับ คั้นมา1ถ้วย แต่ใส่แค่2ช้อนไว้ก่อน นี่ เสร็จแล้วก็ คนขยี้ให้ ละลาย หลนนะครับก็จะมีรสชาติ หวานมันเค็มนะครับ ละลายเข้ากันดีแล้วก็ พระเอกของเรา ปูไข่ผิดปูไข่ถูกใส่ไป นี่นะครับ ก็เดือดดีแล้วนะครับก็พอเลยใช้ได้แล้วนะครับปิดไฟ ปูไข่หลน พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เมนูหลนนี่ก็ปกติส่วนใหญ่ก็จะกินกับผักสดนะครับนี่ แต่หาได้ตามชอบเลยเยอะแยะมากมาย แบบนี้ปูไข่หลนขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ ผักก็จะเป็นถั่วพูกันเลยนะครับ เนื้อกับปูปูไข่ คลุกข้าวก็อร่อยนะครับ ซัดเลย อันนี้เป็นว่านม่วงว่านม่วงก็คือ ขมิ้นขาว เข้าปากเลย ดอกอัญชันก็ เข้าปาก กระเจี๊ยบสดๆเลย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ